รูปดอกไม้ผมก็จับใส่เลย
สเต็ปเดิมชอบก็จัด5 บาท10 บาท
อยู่ประมาณนั้นถ้าใครชอบแนวทางผมก็จัดนะ
ครับ
ไม่อยากให้คิดมากหรอก หวยมันมีร้อย
<laughs> หลายคนงวดเลย เอา
จัด6ตัวมาไป
เอาฟังไปแล้วนี่หกตัวเนี่ย
หลวงพ่อเงินรูปหล่อ2องค์จ้ะ
หืม
หลวงพ่อเงินรูปหล่อนี่ถ้าเป็นรูปหล่อเป็นผ้าแขวนคอก็เป็น66กับ62นะ อยู่ประมาณนี้นะ ฝันเห็นหลานแฝดเป็นผู้ชายตอนเป็นเด็กอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับ ยิ้มให้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วทุกวันหนอ ฝันเห็นเด็กแฝดก็ต้องที่เป็นเลขเบิ้ลนะเลขเบิ้ลที่มุมมองที่จะหลบได้มีตัวเดียว นี่จะมี77โอ้ย771ตัวเดียวกันเนาะ11ที่จะหลบทางเดินได้คือมีตัวเดียวคือ11ที่ชัดเจน แล้วก็1177ตัวเดียวกันก็00มี3ตัวเบิ้ลที่จะเป็นไปได้อยู่ประมาณ3ตัว อยู่ตอนนี้ก็มี55อีกตัวหนึ่งมั้งที่ผมมองเห็น ประมาณนี้นะถ้าแปลตามฝันไป โอ้จัดทำไมคุณจัดหนักจัง402หนัก กันในมั่งสักแต้มเนอะ <laughs> แต่ว่าคนก็ฝันเจอแบงค์20เยอะกันมากนะถ้าออกตัวนี้ผมไม่รู้จะออกโจทย์ไหนก็ช่างเถอะ หรือว่า FC ก็ฝันแม่นน่ะไม่รู้จะไปโจทย์ ไหนก็ช่างเถอะถือว่าโอเคนะ ถือว่าฝันแม่นกันมากเซนอาจจะบอกอะไรสักอย่าง
334 904นะ โชคใครโชคมันเด้อ
904 902อย่าปล่อยช่องว่างเนอะเม็ดเดียวเอง การ03สักหนึ่งกีบก็ยังดีนะ
เคยออกนะ 902
ตอนเคยออกเนาะคนไปจ้อง904 902แล้วปล่อยช่องว่างให้ออก
<laughs> เม็ดเดียว
หวยออกมาออก903โอ้โหเม็ดเดียว
อืม
แต้มเดียวทั้งที่
เนี่ย
โอ้โห จับไปกันไว้มั่ง
ฝัน ฝันเกี่ยวกับ การสูญเสียเยอะเลยนะ
การสูญเสียก็ศูนย์การโมโหหุนหันก็ศูนย์นะ
ใช่ครับ
ก็อยู่บนนี้ อุจจาระก็น่าจะศูนย์
อืม
นะครับ เบิ้ลก็ต้องลองดูนะครับเพราะมันเป็นตัวแปรที่ ยังน่ามองอยู่นะเบิ้ลนะคือถ้าคุณชอบส่วนตัวก็จัดส่วนตัวได้ แต่ผมจะเน้นศูนย์อย่างเดียวอะ
ขี่จักรยาน
<laughs> ส่วนตัวผมน่ะเน้นศูนย์อยู่แล้วล่ะ
ขี่จักรยานสามล้อ
อ๋อขี่จักรยาน3ล้อก็จักรยานเข้าจักรยานคือ7ก็น่าจะเป็น730นะแปลไปตามตรงแล้วก็จับคู่เอาอะประมาณนี้ถ้าสองล้อคือ720แล้วจับคู่ อ๋อส่งความฝันไปหลายครั้งหลายเรื่องลุงไม่
เอา
โอ้ยบอกหน่อยว่าไลน์
เอาตอบ
ให้
มีปัญ
ให้หน่อย
เลยค่ะน้อยใจแล้วจ้าอ๋อ
อ่ะตอบให้หน่อย
คุณอะไร
ไลน์มีปัญหา
เออ
พิชเพนกันเกตอ๋อจ้าบางครั้งผมก็แก่แล้วตาลายเนอะมองไงคอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับฝันอะไรเนาะ
ฝันอะไรครับส่งมาใหม่เลย
แทงมาอีกรอบนะครับมันหลายคนมากครับเข้ามาเยอะมากนะครับบางครั้งก็แปลไม่ทันนะ
<laughs> อย่าเพิ่งงอนนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งงอนใจ
อืม
พยายามช่วงนี้ไลน์ผมอาจจะตอบไม่ได้เลยจากกำลังเซ็ตเครื่องอยู่
ฝันว่าหวยออก904กับ04
เสร็จยัง
จัดไปเลยฝันขนาดนั้นไม่ซื้อไม่รู้จะพูดไง
อืม
คุณอะไรคุณสิทธิ์ คุณหอมนามเกิงฝันว่าหวยออก904กับ04ฝันขนาดนั้นก็กันแต้มขนาดเนาะ903 905อะไรแบบนี้เนาะ ฉะนั้น
แต่เราฝันบอกว่า
ไหนนะ
หวยออกอีกตัวหนึ่ง
ส่งมาใหม่นะครับคำถาม
ฝันเห็นศพนอนอยู่ในโลงก็401จ้ะ
คุณพี่ทำไมฝันยาวแท้ <laughs> เห็นพี่น้อง ตัวเองยิงกันตายอีกแล้ว
เกี่ยวกับปืน
เลขพี่น้อง
อืม
พี่น้องยิงกันตาย
ครับ
มีศูนย์พี่น้อง
เลขพี่น้อง24นะ มันเกิดลุงป๋องเหรอ
พี่น้องอาจจะมานะถ้าพี่น้องถ้าเลขพี่น้องมี8 8 2 4พี่น้องก็อยู่มีปืนนะปืนใส่ด้วยอ่ะ
ชอบก็จัดนะจ๊ะ
โอ้ สวยด้วย
ฝันว่าอุ้มเด็กผู้หญิง อุ้มเด็กก็1 1กับ5จะมาอีกเหรอ
หนึ่งห้า
แต่มันก็ไปบางคน FC บางคนก็ไปดูไอ้ตรง8หลักแสนก็ มันจะมี197เขาก็ไปดูตรงนั้นแล้วก็เก่งมากเลย FC แล้วก็ดูเขาก็ดูแถบล่างมาก็จะเป็น564ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมันก็น่าคิดอยู่นะหรือ8หลักแสนจะมางวดนี้เราก็นั่งคิดไปเนาะ เพราะว่านายอยากให้มาผมจะตอบโจทย์ยากอะ
อ๋อดาวสีขอ
ไม่อยากให้ 8หลักแสนมานะ ผมจะตอบโจทย์งวดหน้าคือยากมากเลย
ฝันว่าเอาช้างมาให้ช้าง
คือเป็นการบ้านที่บีบบังคับมากถ้า8มาหลักแสนงวดนี้นะ
มีแต่คนรอ
ผมเคยคิดไว้อยู่นะแต่ว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า8หลักแสนจะมา ถ้า8หลักแสนมาก็น่าจะมาหลักพันมากกว่ามั้ง8
ขอให้สองมาหลักแสนครับ
คือผมก็ยังมองไม่ออกว่าอะไรนะ แต่ก็มี FC บางคนก็ฝันอยู่มั้งถ้าจะบอกก็บอก เผื่อไปซื้อลองดูนะผมก็ไม่รู้ ถ้าฝันว่า ผมไปบอ
ผิดพินส่งไปแล้ว
กว่า 3ตัวหน้า208 3ตัวหัวน่ะ ผมก็ไม่ได้คุยให้ฟัง FC อยู่ไหนเนาะเมืองนอกหรือเปล่า208หรือ 209เนี่ยเป็น3ตัวหน้าแกว่างั้นนะ คำฝันนั่นคือคำฝันไม่ใช่ คำฝันของ FC นะโทรมาปรึกษาว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่ เพราะถ้าไปดูตามโครงสร้างเก่าก็ มีโอกาสถ้า2มาหลัก คือถ้าเลขเข้าศูนย์ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังก็ใช้ได้อะหลักหมื่นกับหลักสิบ
อ๋อ นี่คนนี้เขางอนตีให้หน่อยค่ะ
ป่ะ
ฝันว่าตัวเห็บขึ้นอยู่บนหัวค่ะ
โอ้เห็นแวบๆอยู่นะเมื่อกี้ตัวเห็บเห็บ5เห็บ6
พี่เพชรเพน
5566ได้ นะครับผม
ตอบให้แล้วนะจ๊ะ
ขึ้นบนหัวเลยนะ
ขึ้นหัว5หัว6
เห็บขึ้นหัวขึ้นบน
เห็บห้า
เห็บ 5
หัว
เห็บหก
เห็บ6แต่ว่า
ห้าห้าหกหก
แต่มันดูลักษณะเห็บมันจะเป็นกลมๆเนาะเล็กๆเนาะ
หกหกห้า
ครับ
หรือ5060หรือเปล่า พยายามเตะเข้าประตูตัวเองนั่น
<laughs>
คือทุกอย่างคือเราต้องสร้างพลังจิตทั้งยินหยาง ยินหยางมีทั้งขาวทั้งดำ
ใช่ครับ
เราพยายามสร้างขึ้นนะ
ในเมื่อมั่นใจแล้วก็อย่าไปเขวนะเวลามันมาก็
อย่าเป๋นะเพราะงวดนี้คือถ้าจะให้พูดไปก็บางครั้งผมจะเชื่อเรื่องศาสตร์หมอดูบ้างอยู่ คำว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพลังจิตกับ พลังจักรวาลมีส่วนช่วยนะ
กระแส ส่ง
พลังจิตกับ พลังจักรวาลคือเราต้องภาวนาอ่ะ จะทำแล้วก็เกี่ยวกับเซนส์ของราศีผมด้วยจะทำให้บรรลุเป้าหมาย คืออยากได้อะไรก็ แทบจะเขียนเอาเลยว่างั้นเถอะ นี่แหละแบบเราเขียนตัวเลขเนี่ย
ครับ
<laughs> อยากได้ตัวเลข3ตัวแล้วก็เขียนเอาเลยแบบนี้ อยู่ประมาณนี้นะ
อืม
คือภาวนาด้วยกับไม่รู้ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติเนาะ ก็ไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลยคิดอยากจะเขียนว่าอยู่ประมาณนี้กลุ่มนี้ เราแนวทางก็น่าจะอยู่กลุ่มนี้ก็ลองดู แต่ผมว่า ตามความรู้สึกผมนี่ชอบ920นะ
920
ตัวนี้ตัวเด่นนะ ชอบเลยล่ะ
เน้น
คือตัวที่ผมชอบแต่ไม่ได้เน้น
920
กับหกประตู
มา
คือทุกครั้ง มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
นี่คุณเราถูกครับ
นี่ ระหว่างที่ผมมองระหว่างที่จะไปถ้าไปดูตามตารางเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มันจะมีจุดหนึ่งเป็น920 อีกจุดหนึ่งเป็น902
ไอ้ ที่เขียนผิด
ไม่ใช่เขียนผิดมันเป็นตำแหน่งที่หวยออกมาแล้ว
ครับ
แต่มันยังไม่
ที่หนึ่งมันจะเป็น920อีกกรอบหนึ่งจะเป็น
9 2
902เวลาผมซื้อ902หวยก็จะออก920เวลาผมซื้อ920มันก็จะออก902เป็นอยู่อย่างนี้จุดนี้
แต่นี่
ประจำ
แต่นี่ที่ลุงชอบคือตัวนี้
จุด ตอนนี้ผมเล็งไปที่20นะ920นะ
920
นี่คือตัวนี้ตัวที่ชอบที่สุดนะไม่ต้องถามมันเน้นตัวไหนนะ ชอบตัวนี้ล่ะ
ชอบก็จัด
แต่ก็มีตัวรองก็940คือจะเป็นเซตเขามี920 902 904 904คือไม่เคยออกนะ จะออก049 094ก็จะออกไปนี้ ตัวนี้ก็ตัวรอเหมือนกันรอเกิด ประมาณ 3-4 ปีแล้วยังไม่ออก เพราะไอ้ถ้าออกเซ็ต049เนี่ยผมก็เคยถูกโต๊ดอยู่704ผมก็ถูก แต่ส่วนมากถ้าออกเซตนี้ก็7
740
แต่ว่า904เขายังไม่ออกผมซื้อหลายทีแล้วถูกแต่โต๊ดทุกครั้ง ซื้อตอนนั้นก็ซื้อ904เนี่ยหวยออก094นี่มันออกอย่างเงี้ยทุกครั้งอ่ะ
ครับอันนี้3ตัวท้ายรางวัลที่1ใช่ไหมครับ
แต่ถ้างวดนี้มาตรงก็โอเคนะ โอเคก็อยู่ประมาณนี้
920
คือเป็นเลขที่เรามองเป้าไว้คือ ตั้งแต่ เห็นแปรปกแล้วนะเราเอาดอกเล็กเป็นเมนแล้ว เนาะดอกเล็ก ภูเขา9 ดอกไม้0ดอกเล็กเป็นเมน
ก็เคย เจอแล้วไง
ดอกใหญ่ลงล่าง
FC ทักตลอดโดดตลอด <laughs> งวดที่แล้วก็เขียนผิดจาก8เป็น9 <laughs> อันนี้ก็จาก8 เป็น 9
คือเราต้องกันไว้หมดแล้วศูนย์หน้าต่ำ
ครับ
จาก5ลงไป จาก5ลงไปนี่ ศูนย์หน้าต่ำกันไว้หมดแล้ว ถามส่วนตัวผมจัดไปแล้วจ้ะ
จัดไปแล้ว
จัดเรียบร้อย
แอบจัดไปแล้ว
แอบจัดไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ท่านผู้ชมลงในกลุ่มให้ดูนะ ลุงแอบจัด
แอบจัดไปแล้ว
<laughs>
เนี่ยออกคำอ่านออกเสียงพ.ศ. 64ไหมครับลุง ไม่เข้าใจ ออกคำอ่านออกเสียงพ.ศ. 64ไหมครับ โอ้พ.ศ.เหรอ จะออกพ.ศ.นั่นเหรอ ก็ ถ้าออกพ.ศ.ได้ ก็จะก้าวกลับหัวเนาะความเป็นไปได้อยู่ประมาณนั้น
ใช่
เราไปก็49ก็กอดกันใกล้ๆอยู่แล้วก็กลับหัวเป็น64ก็จะอาจจะเป็นไปได้เพราะถ้าไปดูที่ CFC มอง8หลักแสนก็เขาจะออก197แถบถัดมาก็564เลยนะ ถ้าออกมาต่อกันก็ถือว่าใช้ได้หรือ46ก็ได้ คือออกกลับอะ ออกกลับหัวพศ64คือ46ก็เป็นไปได้อยู่ จะเป็นเลขตัวเก่าแต่ปกติ เลขสเต็ปนี้นะเดี๋ยวขอวิจารณ์สักหน่อย วิจารณ์พูดว่าก็ต้องวิจารณ์ให้ฟังเลย ต้องค้นคว้าเพราะว่าทุกอย่างเราจะโม้ต้องโม้มีที่มา
โม้ให้สุด
โม้ให้สุดก็จะโม้
<laughs> โม้กำลังลื่น
กำลังคิดได้ปั๊บจะคิดเลยนั่นนี่เนี่ยลักษณะนี้นิสัยผม นี่เห็นไหม คือเลข564นี่ ที่พูดกันเมื่อกี้ต่อจาก97ถ้าเกิดจะเขาจะมาต่อกัน564ผมว่ายากนะ ได้หรือเปล่า
ในทางเนี้ย
เดี๋ยวเราขอคิดย้อนเพราะว่า งวดที่ออก197นี่ หลักแสนเขาจะเป็นเลข6 แล้วรู้สึกว่าหกจะล่วงมาต่อๆกัน ทีนี้หกมาสองงวดแล้ว นะ คือหกหลักแสนนี่หกมาสองงวด สังเกต โอ้มันจะคล้าย step นั้นละ หกเห็นไหมบางอาจารย์เขา ให้วิ่งหกเลย
ครับ
ว่าหกล้น <coughs> ลม